อันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ระยองฮะเจ้าหน้าที่เองได้รับแจ้งเหตุก็คือพื้นที่ของสภ.แกลงมันมีคนร้ายบุกเข้าไปภายในบ้านหลังหนึ่งฮะเบื้องต้นเองเขาบอกว่าสูญเสียทรัพย์สินไปเกือบ1ล้านบาทมีทอง23บาทเหมือนกัน
ขอให้ดูภาพวงจรปิดเลี้ยงหมาการุณาเลือกพันธุ์แต่ไม่ว่ากันนะเพราะดันเลี้ยงไซบีเรียน
ครับ
มันเป็นหมาเป็นมิตรเปิดวงจรปิดฮะแล้วคนร้ายบุกมาไซบีเรียนไม่เห่านะฮะเห็นบอกว่าเบื้องต้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไซบีเรียนไม่มีท่าทีดุร้ายได้ภาพไหมฮะเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองลองดูภาพสักนิดหนึ่งนี่คือตอนที่คนร้ายบุกเข้ามาบ้านหลังนี้อยู่ในตำบลวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก30 ปีเข้ามาแล้วจะเห็นหมาไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูภาพสักนิดหนึ่งเพราะว่าบ้านหลังนี้จะเลี้ยงหมาเอาไว้ด้วยแต่ขณะเดียวกันหมาไม่เห่านะฮะหลังจากนั้นคนร้ายปฏิบัติการคือขึ้นไปบนห้องนอนห้องพระได้ทองไป23 บาทแล้วก็พระเครื่องประมาณอีก150,000เดี๋ยวลองเทียบกับสถานที่เกิดเหตุเลยก็ได้คนร้ายกวาดทรัพย์สินไปล้านกว่าบาทใช้เวลา2 นาทีหลังจากนั้นขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปทางแยกไฟแดงวังว่าโดยวันนี้พอถอ4 โมงเย็นที่ผ่านมาลงไปเก็บหลักฐาน มีภาพหมาไหมอยากเห็นหมาจังเลยเห็นบอกว่าเลี้ยงหมาเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ฮะคือ
แต่ปรากฏว่าทางผู้เสียหายคุณลำแพนบอกหมามันไม่ได้เห่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนที่คนร้ายมาเนี่ยเห็นบอกว่าเอาจริงสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุดอยากให้คืนทองเพราะเป็นของที่สะสมมา นี่ป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
นี่ขอดูเต็มจอได้ไหมน้องหมาน่ารักเหลือเกินไม่เห่าคนร้ายไซบีเรียนมันขี้เล่นไหนเปิดวงจรปิดเต็มจอหน่อยสิฮะ ภาพหมาสิครับ นี่ฮะ
มันก็ไปยืนดูฮะ
ไหนอะ
นะฮะตรงหน้าประตูขวามือเห็นไหมฮะ
อ๋อเหมือนกับมันสงสัย
นั่นน่ะ ใช่ประตูมันเปิดอยู่
ขอเดินเอาตั้งแต่ตอนมันเดินนี่ฮะมันคงบอกได้ยินเสียงแล้วแหละ แล้วความอยากรู้แต่ไม่เห่านะฮะแค่อยากรู้แล้วมองโจรให้โจรกวาดไปล้านกว่า ถ้าเปิดภาพโจรตอนแบบนี้เห็นไหมฮะ มันเป็นหมาน่ารักหรือบางคนอาจจะบอกหมาต้องๆหน่อยเนี่ยนะฮะ เป็นมิตรกับทุกสิ่งแม้กระทั่งโจรฟังเสียงทางด้านผู้เสียหายเนี่ยฮะ
ขโมยเข้าทางหลังบ้านแล้วงัดเหล็กดัดหน้าต่าง เข้าทางหลังบ้านค่ะเข้าทางครัว แล้วก็เดินเข้ามาห้องนอนเปิดประตูห้องนอนเลย
เราเคยเจอมาก่อนไหมครับว่าบุคคลคนนี้คือใครอะครับ เคยเห็นมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยครับ
เดี๋ยวเข้ามาในห้องนอนแล้วก็รื้อค้น
ใช่ค่ะรื้อที่ลิ้นชัก
ครับ ครับ
ตู้ลิ้นชัก
ครับ
เอากระเป๋าออกมาค้น
ครับ แล้วได้อะไรไปบ้างครับ
ได้ทองคำรูปพรรณไป23 บาทค่ะ
ครับแล้วอย่างอื่นนะฮะ
อืม
อย่างอื่นไม่มีค่ะ
อย่างอื่นไม่มี
ค่ะ
ก็มีพระ
อ๋อก็เข้าไปห้องพระแล้วก็ได้พระ
เข้าไปห้องพระได้พระครับ
แต่ไม่รู้ว่าเอาอะไร
อ๋อ เวลาที่เขาเข้ามานี่เวลาเท่าไหร่
อ่า
9:45ครับเพราะกล้องในบ้านกับหน้านอกบ้านเขาจับได้อยู่จับคนเข้ามาห้องในบ้าน
อืม
จับเวลาได้
ได้จับเวลาได้
อ๋อ
แต่คือในจุดนั้นอะคือเรายังมีเงินสดอยู่แต่คือเขามองไม่เห็นใช่ไหมครับ
ใช่ก็
คุณผู้ชมครับเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะอันนี้ยังจับไม่ได้